ตอนที่ สามสิบเอ็ด ฉันไม่ขายตัว ลูกค้าหนุ่มกินไปเลื้อยไปเดี๋ยวจับแขนเดี๋ยวแตะเข่า ในที่สุดก็ถึงเวลาร้านปิด พอวัยรุ่นตอนปลายสายเปย์ลุกขึ้นยืนตัวเอียงเอานิ้วกรีดแบงค์ห้าร้อยในมือดีดแรงๆแล้วยื่นให้วิมาดาเพียงครึ่ง ไหนว่าให้หมดไงคะ เธอท้วงเพราะนั่งบริการเขาจนอดได้ทิปจากโต๊ะอื่นแล้วเรื่องอะไรจะมาโกงกันดื้อๆเดินไปส่งที่รถหน่อยเดี๋ยวให้ที่เหลือ หญิงสาวเริ่มไม่ไว้ใจ ไม่รู้ผู้ชายคนนี้จะมาไม้ไหนอีก เร็วสิ ก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็รีบถลาเข้าหาให้เธอช่วยพยุง ได้กลิ่นกายหอมกรุ่นจนเผลอต้องสูดลมเข้าปอด วิมาดาพาจอมทัพที่เดินโซเซออกมาจนถึงรถกระบะสีดำสี่ประตู แสงจากเสาไฟฟ้าทำให้ต่างคนต่างเห็นหน้ากันและกันมากขึ้น ลูกค้าคนนี้หน้าตาดูดีกว่าที่คิด จอมทัพเอนตัวพิงประตูรถฉีกยิ้มและยื่นเงินที่เหลือให้ รอบนี้หญิงสาวยกมือไหว้ขอบคุณอย่างสวยงามไม่ต้องดิ้นรนหาค่าเทอมของน้องชายสำหรับเทอมที่จะถึงแล้ว คล้อยหลังผู้หญิงที่ถูกชะตา ชายวัยรุ่นตอนปลายที่เดินป้อแป้อ้อแอมาตลอดทางก็พยุงตัวเองลุกขึ้นยืดหลังตรงไม่เหลือท่าทางของคนเมาแอ เพราะได้แสงจากเสาไฟฟ้าช่วยจึงรู้ว่าความสวยในที่มืดของเธอนั้นไม่จกตา เขารีบหยิบโทรศัพท์ ไอ้อ๋อง มึงไล่เด็กออกจากงานให้กูคนหนึ่งเด็กเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น วันนี้กูไม่ได้เข้าร้าน ใครทำอะไรมึงวะ อมรินทร์เป็นเพื่อนสนิทของจอมทัพเขาเพิ่งมาเปิดร้านเหล้าที่นี่ได้แค่เดือนกว่า น้องแหววอะ แต่ไม่มีอะไร กูแค่อยากพาไปช่วยงานที่บ้าน จอมทัพได้ยินเสียงสบถร่ายยาวมาในโทรศัพท์ โอ้ยไอ้หน้าหมี มึงรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้กว่าจะหาเด็กสดๆสวยๆมาไว้เรียกลูกค้าเนี่ยมันยากขนาดไหนยังจะมาฉกของกูไปอีก ตั้งแต่เมียทิ้งนี่มึงประสาทหลอนหรือไงฮะ อมรินทร์ทั้งบ่นและกรนด่าเสียงสูงกลับมา สดด้วยเหรอวะ มึงรู้ได้ไงว่าน้องเขาสด หรือว่ามึงเอาสดไปแล้ว ขมวดคิ้วนิดๆถ้าเด็กนั่นเสร็จเพื่อนแล้วเขาไม่ยุ่งก็ได้ สัมภาษณ์ไงมึง กูก็ไม่ได้โง่ถึงขั้นแยกผู้หญิงธรรมดากับผู้หญิงอย่างว่าไม่ออกนะเว้ย จบม.ปลายแล้วไม่เรียนต่อไปทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในโรงแรมเดียวกับแม่แล้วก็ออกไปอยู่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งได้หนึ่งเดือน ย้ายไปล้างจานที่ร้านอาหารแล้วก็มาอยู่ที่นี่ ทำไมเปลี่ยนงานบ่อยจังวะ ไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรมาหรือเปล่า จอมทัพไม่เอาถ้าเธอจะมีแววมิจฉาชีพ เงินไม่พอ น้องสอบติดโรงเรียนดังประจำจังหวัดต้องจ่ายค่าหอ พ่อป่วยทำงานไม่ได้เลยต้องหางานใหม่จะได้เงินเยอะขึ้น อ๋อจำแม่นจังนะมึง คิดอะไรกับเด็กวะหรือเปล่า ถ้าคิดกูจะได้ไม่ยุ่งเปล่า ตอนสัมภาษณ์เมียกูอยู่ด้วย ช่วยกันถามสองคนเลยมีเวลาซักรายละเอียด งั้นกูให้เวลามึงหาคนใหม่อีกสองวันแล้วจัดการให้กูด้วย เอาจริงดิวะจอม มึงเลิกเฮิร์ตเรื่องนาแล้วเหรอ กูเห็นวันก่อนมึงยังเมาปลิ้นอยู่เลย กูไม่ได้เมา มึงก็รู้ว่ากูคอแข็ง acting รับบทคนอกหักว่างั้น กูแค่อยากเมา อยากลืม แต่มันไม่ยอมเมาไงมึงเออกูเข้าใจ มึงคบกับนามาตั้งแต่สมัยเรียน พอเขาไปมึงไม่เซบ้างสิแปลก กูบอกแล้วให้รีบแต่งมึงก็มัวใจเย็นอยู่ได้ อยู่กันมานานขนาดนี้ จะเอาอะไรกับอีแค่จัดงานวะ งานในไร่กูเยอะแยะ เงินทองมีให้ใช้เหลือเฟือ อยู่กับกูนาไม่เคยขาด เขาไปเพราะหมดรักกูแล้ว มึงก็เลยมาหารักใหม่เอาที่ร้านกูเนี่ยนะเออน่า ให้เพราะความรักมันไม่ได้อะไร ก็ลองเปลี่ยนมาให้เพราะความใคร่ดูบ้าง แค่นี้แหละ อีกสองวันกูจะมารับกลับไปด้วย ไม่ไล่น้องแหววออกให้กูร้านมึงพังแน่ไอ้อ๋อง สองวันถัดมา ผู้จัดการเรียกแหววมามีอะไรหรือเปล่าคะ ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานวิมาดาก็ถูกเรียกพบ นั่งสิ ทำงานมาอาทิตย์กว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะ ต้องดีอยู่แล้วร้านนี้เป็นร้านใหม่ดูดีมีแต่คนรวยมาเที่ยวเธอได้ทิปเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่ถึงครึ่งเดือนส่งเงินกลับบ้านได้ตั้งหลายบาทแล้ว อันนี้เป็นเงินเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือนผมจ่ายให้แหวว ฟังแล้วตัวชาไม่อยากรับรู้ต่อว่าจะเกิดอะไร ผู้จัดการให้แหววทำไมคะ ผมจำเป็นต้องให้แหววออกจากงาน พนักงานของเราเยอะเกินไป อีกอย่างแหววใจไม่ถึงเลยมีลูกค้าติดน้อยกว่าคนอื่น ความจริงแหววยังไม่พ้นโปรจะไม่จ่ายล่วงหน้าให้ก็ได้ แต่คุณอมรินทร์กับภรรยาท่านใจดีเลยไม่อยากให้แหววลำบาก หมายความว่าแหววตกงานเพราะไม่ยอมขายตัวเหรอคะ วิมาดาเริ่มเสียงสั่นแต่ก็พอเดาความหมายได้ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นร้านเราไม่ใช่จะสนับสนุนให้ค้ากาม แต่อย่างว่านะลูกค้าส่วนมากเขาก็อยากไปหาความสุขต่อหลังจากร้านปิด ผมว่าแหววยังไม่เหมาะกับงานที่นี่ อยากให้ลองไปหางานอื่นที่เหมาะสมดู เอาล่ะ วันนี้ถ้าแหววจะกลับก่อนเวลาผมก็ไม่ว่านะ ส่วนกุญแจห้องพักคงต้องขอคืนเลยเพราะคืนนี้จะมีคนย้ายเข้าไปอยู่แทนแหวว ผู้จัดการหนุ่มยื่นมือรอ หมายความว่าคืนนี้เธอจะไม่มีที่ซุกหัวนอนอย่างนั้นหรือ ให้ออกพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอคะ แหววยังไม่มีที่ไปอ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีโรงแรม ผมว่าเงินที่ร้านจ่ายให้แหววน่าจะอยู่ได้อีกหลายวันน่ะ ไม่เพียงพูดจาตัดเยื่อใยแต่ผู้จัดการหนุ่มจากไปทันทีที่ได้กุญแจห้องคืน เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้านายถึงให้ทำแบบนี้ แต่เมื่อเป็นแค่ลูกจ้างได้รับคำสั่งมาก็ต้องทำตามอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน วิมาดาออกจากร้านพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้า ข้ามถนนไปยังโรงแรมขนาดเล็ก เห็นมีชายหญิงเข้ามาใช้บริการเป็นคู่ ม่านรูดนี่ จะอยู่ได้ยังไง คิดแล้วก็หวาดกลัว หากใครเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้าย เธอจะเอาพละกำลังที่ไหนปกป้องตัวเอง ค่ำมืดเช่นนี้จะไปหาที่อื่นก็ไม่ง่าย วิมาดานั่งทอดอาลัยอยู่ริมถนนที่แทบไม่มีรถวิ่งผ่าน กอดกระเป๋าผ้าใบน้อยที่มีเสื้อผ้าไม่กี่ชุดของเธอไว้ แค่สิบนาที คนที่นั่งเฝ้าสังเกตการอยู่ในรถกระบะสี่ประตู ก็รีบขับรถออกถนนแล้ววนกลับมาจอดเทียบ ไม่กล้าปล่อยให้รอนาน กลัวจะมีใครมาชิงทำร้ายเธอก่อนจะถึงมือเขา ดวงตาคู่เล็กดูตื่นตกใจราวกระต่ายน้อย เมื่อเห็นรถคันใหญ่มาจอดสนิทอยู่ตรงหน้า คนตัวโตเดินลงมาแล้วนั่งบนทางเท้าข้างเธอ คุณ เธอจำเขาได้ ลูกค้าที่ให้ทิปเธอหนักมากเมื่อวันก่อน มานั่งทำอะไรคนเดียว วันนี้ไม่ต้องทำงานเหรอ เขาแซงตีสีหน้าสงสัย โดนไล่ออกแล้วค่ะ โอ้ ไปทำอะไรผิดล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ใครจะกล้าบอกว่าเป็นเพราะเธอไม่ยอมขายตัว เราจะไปไหนต่อ ไปกับฉันไหม วิมาดาส่ายหน้าดิก ผู้ชายคนนี้ไว้ใจได้ที่ไหน ถ้าไปกับเขาจะต่างอะไรกับเดินเข้าปากเสือ อ้าว แล้วกัน ถ้างั้นจะไปไหนอะ กลับบ้านเหรอ กลับตอนนี้ไม่ได้ ต้องหางานทำ จะไปหาที่ไหนล่ะ ฉันไปส่งให้ได้นะ ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ วิมาดามีสีหน้าสลดลงเมื่อนึกถึงความลำบากที่ตัวเองกำลังเจอ ที่บ้านมีภาระเยอะเหรอ ค่ะ น้องชายยังเรียนไม่จบ อีกหลายปีกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว ม สี่ กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ทางแยกระหว่างมีอนาคตเป็นเจ้าคนนายคน หรือจะเป็นแค่ลูกจ้างค่าแรงขั้นต่ำ มันก็จริงอย่างที่เขาพูด ดูอย่างเธอสิ เป็นคนงานหาเช้ากินค่ำ ยากเหลือเกินที่จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากเป็นนายใคร ฉันส่งเสียให้เอาไหม คุณว่าอะไรนะ วิมาดากำลังคิดว่าตัวเองหูฝาด หันจ้องชายหนุ่มที่เป็นคนแปลกหน้า ไม่มีทางที่เขาจะให้โดยไม่หวังผล แค่ค่าใช้จ่ายของเด็กมัธยมสบายมากสำหรับฉัน ฉันไม่ขายตัว ก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อนี่ รู้จักคำว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนไหม ก็แค่แลกกัน ลองคิดดูนะ ตอนนี้ดึกแล้ว นั่งตรงนี้อาจจะโดนโจรปล้นแล้วพาไปข่มขืนก็ได้ ถ้าโชคร้ายอาจจะโดนหลายคนหรือไม่ก็ถึงตาย แต่ถ้าสนใจข้อเสนอของฉัน อาหารฟรีที่พักพร้อมถ้ามีพ็อกเก็ตมันนี่ให้ เธอไม่ต้องเหนื่อยหางานหรือเปลี่ยนงานบ่อยๆ คุ้มนะ ไม่สนจริงเหรอ จอมทัพเท้าคางแล้วยิ้มหวาน ตั้งใจโปรยเสน่ห์และมั่นใจในตนเองอย่างเหลือล้น วิมาดาทอดสายตาลงไปยังปลายเท้า มองรองเท้าคู่เก่าที่ใกล้จะสึกของตัวเอง ทบทวน ครุ่นคิด ทำไมเลือกฉันคะ มีผู้หญิงคนอื่นในร้านสวยกว่าตั้งเยอะ ถูกชะตา ถูกใจ หรืออาจจะเพราะอะไรก็ได้ ไม่รู้สิ ฉันต้องทำงานให้คุณนานแค่ไหน กี่วัน กี่เดือน ก็จนกว่าฉันจะบอกเลิก แต่ถ้าเธอกังวล ฉันจ่ายมัดจำให้ก้อนหนึ่งก่อนสำหรับคืนนี้ ถ้าตกลงก็ขึ้นรถ พันธะของเราเริ่มต้นทันทีที่เงินอยู่ในมือเธอ วันก่อนเขากล้าจ่ายทิปให้เธอตั้งสามพัน ก็คงจะมีเงินจริง ไม่ได้มาหลอก คุณจะมัดจำให้ฉันเท่าไหร่ ปากก็บอกว่าไม่ขาย แต่สุดท้ายเธอกลับเป็นฝ่ายผู้ตกลงราคากับเขา จอมทัพยิ้มกว้างกรุ้มกริ่ม แล้วแหววได้เงินเดือนจากร้านนี้เท่าไหร่อ่ะ ทำเรียกชื่ออย่างเป็นกันเอง น้ำเสียงผสมความดีใจนิดๆ แปดพันค่ะ แต่เพิ่งทำงานได้แค่สิบวันก็เลยได้ไม่ถึง หมื่นหนึ่งพอไหม เดือนละหนึ่งหมื่นไม่รวมค่าใช้จ่ายของน้องชายแหวว ค่าเทอม ค่ากิน ค่าที่พัก ค่ากิจกรรมโรงเรียน ฉันให้แหววเบิกได้ทั้งหมด รวมถึงค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแหววด้วย เสื้อผ้ารองเท้า เครื่องสำอาง ทุกอย่างที่แหววอยากได้ ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินกำลังของฉัน เขาเปได้ไม่อั้น ขอแค่คืนนี้ได้พิสูจน์ก่อนว่าคุ้มค่าพอที่จะทุ่มทุน พูดจบ จอมทัพก็ลุกขึ้นเปิดประตูรถ เขาอ่านใจเธอออกและคิดว่าตัวเองเดาถูก ในที่สุดเธอก็เลือกขายตัว ลำพังแค่ค่าเทอมกับค่าหอพักของน้องชายก็มากพอให้ยินยอมละทิ้งศักดิ์ศรี ต่อให้เขาใช้งานเธอแค่คืนนี้ก็คุ้มค่ากับเงินหมื่นที่จะได้มา ก่อนถึงทางเข้าบ้าน จอมทัพจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของจำเป็นสำหรับคืนนี้ แวะกดเงินสดเพื่อจ่ายค่ามัดจำ ธนบัตรสิบใบถูกวางลงบนมือเธอพร้อมกับข้อแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ ขอจูบได้ไหม ได้ค่ะ นาทีนี้ยังมีอะไรที่เธอกล้าไม่ให้เขาอีก ริมฝีปากกลิ่นมิ้นจางๆประกบลงมาอย่างทันท่วงที จูบแรกกับลูกค้าคนแรก ดูดเอาพลังงานไปมาก หัวใจเต้นแรงจนคนในระยะประชิดได้ยิน เขาอมยิ้ม เพียงแค่จูบเธอยังสั่น แล้วถ้าขอมากกว่านี้อีกนิดล่ะ ขอจับได้ไหม อยากถามเหลือเกินว่าเขาจะจับอะไร แต่ก็กลัวคำตอบ ได้แต่พยักหน้าน้อยๆ แล้วคาดเดาทิศทางที่มือของเขาเคลื่อนไป ของจริงหรือเปล่า ทำไมใหญ่เกินตัว มือใหญ่ลูบไปมาอยู่บนความกลมกลึงนอกร่มผ้า จริงค่ะ เสียงตอบเบาหวิว ถ้าไม่กล้าเงยหน้าสบตาเขา ฐานะยากจนอย่างเธอจะเอาเงินที่ไหนไปทำนมเสริมอึม มือใหญ่ยังคงวนเวียนอยู่บนก้อนเนื้อกลม ก่อนจะหยุดลงตรงจุดเล็กที่เหมือนแข็งเต่งสู้นิ้ว อดใจไม่ไหวต้องสอดมือเข้าใต้ผ้ายืด สัมผัสกับเนื้อนุ่มนิ่มแล้วบีบเน้นๆ เท่านั้นไม่พอ จอมทัพยังจัดการเอนเบาะให้หญิงสาวนอนราบ ดึงเสื้อยืดขึ้นหวังมองให้เต็มตา คุณจอมคะ ตรงนี้ วิมาดาถึงกับผวา หรือเขาจะทำเรื่องอย่างว่าในรถ ฟิล์มรถฉันดำ มองเข้ามาไม่เห็นหรอก และเขาก็จัดการงับลงบนยอดทรวงสีหวาน หยอกเย้ากับมันพอหอมปากหอมคอ ก็จะยอมผละออกอย่างน่าเสียดาย รีบกลับกันดีกว่า ก่อนที่เป้ากางเกงฉันจะขาด ฉันอยากเลียแหววทั้งตัวแล้ว ตรงนี้ยิ่งอยากเลีย แค่ได้ฟังก็สะท้านเยือก เสียววูบในช่องท้องแปลกๆ ไหนจะมือของเขาที่แปะลงบนต้นขา บีบเบาๆให้รู้ว่าที่อยากเลียนั้นคือส่วนไหน วิมาดาทั้งมือสั่นและเหงื่อออก จนต้องกำกระเป๋าเสื้อผ้าของตัวเองไว้ นึกปลอบใจตัวเองว่าให้เข้มแข็งกับสิ่งที่เลือก